Earning a larger piece of the pie, forever yours to verify. Money is data of who owns what and when. Maths you keep score, not politicians. Government.
สวัสดีครับ มองไม่เห็นใครเลยฮะตรงนี้นะฮะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่งาน Bitcoin จริงจริงชื่อมันอย่างที่บอกชื่อมันสลับคำนะ Bitcoin Thailand Conference 2023 นะครับ งาน Bitcoin ครั้งแรกของประเทศไทยนะฮะที่จัดโดยทีมงานหลายๆ คนหลาย ๆ ฝ่ายเลยเนาะนะฮะเราร่วมงานกันมีทางทีมของผม บริษัท Right Shift อยู่ข้างนอกนะครับ พี่ชิดนะฮะจากทางชิตเบียร์นะครับก็เข้ามาช่วยเดี๋ยวคืนนี้ถ้าใครไป dinner party กันไปเจอกันที่ร้านพี่ชิดได้เนาะนะฮะมีทาง Bob Space นะครับบูธใหญ่อยู่ทางด้านหลังเลยนะครับ Bitcoin Incubator ของเรานะสามารถที่จะใครอยากรู้เรื่องอยากจะเป็น Bitcoin Developer นั่นคือสถานที่สร้าง Bitcoin Developer นะครับ เรามีใครอีกนะ
พี่เดชา
พี่เดชาลืมโอ้โดนด่าแน่เลยอะ <laughs> นะฮะลาเทศนะครับ วันนี้ ใครเดินบูธข้างนอกแล้วนะจริงๆจะเห็นเลยนะฮะเรามีหลายร้านที่รับจ่ายด้วย Lightning ใครไม่เคยใช้ Lightning ใครไม่เคยมี Wallet Lightning โหลดเลยนะฮะมีหลายบูธรับสอนด้วยนะครับบูธ Legacy ของผมนี่ก็มีรับสอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยไปที่บูธลาเทศพี่เดชา Lightning Clinic นะฮะสามารถที่จะเอาเงินไปแลกเป็น Lightning Bitcoin ได้ด้วยนะครับเราก็สามารถใช้จ่ายได้เลยซื้อกาแฟได้จากร้าน Oasis นะครับ ซื้อเค้ก Toffee Cake ชลบุรีได้นะฮะงานวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า จัดมาเต็มนะฮะครับผม พิชิตมีอะไร ทักทายทุกคนไหมครับ
ก็ พิชิตแค่คิดว่าก็ Good morning แล้วก็ Welcome to BitcoinThailandConference ซึ่งเป็น the only Bitcoin Conference อะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ พวกเรารอคอยแล้วก็คาดหวังงานนี้กันมานานนะครับมีการ คุยกันทุกครั้ง ทั้งในวงดินเนอร์แล้วก็ในวงเล่า แล้วมันก็
คุณพ่อผมเขาเรียกผมว่าขี้เมาแล้วพี่
เกิด มันอย่าอยู่ใกล้พี่มาก
ผมปกติผมไม่ดื่มนะ
ครับพี่ชิเกลคิดว่า เป็นเรื่องที่เราพูดกันมานานแล้วมันก็เป็นจริงนะครับ แล้วก็ พี่ว่า มันก็ Amazing
ครับผมวันนี้ตื่นเต้นมากๆนะฮะกับงานที่ออกมายิ่งใหญ่อลังการนะครับก็เดี๋ยวเราถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันเลยไหม
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้ก็กินเข้ามาแล้วประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมประกาศ แป๊บหนึ่งผมลืมสเลดไว้ข้างล่าง <laughs> เริ่มต้นปุ๊บก็ลืมเลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับงานวันนี้นะฮะเรา จัดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าจัดไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ทีมงานที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับมา support งานของเรานะครับเมื่อกี้ที่แนะนำไปแล้ว 4 บริษัทหลักๆ 4 ทีมหลักๆ ที่ช่วยกัน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรายังมีทาง CryptoMine นะครับที่ช่วยมาเป็น Organizer จัดงานที่เราเห็นอยู่นะฮะแสงสีเสียงภาพทั้งหลายตรงนี้นะครับผมก็ได้ความช่วยเหลือนะฮะเดี๋ยวน้องหาน่าจะมาด้วยนะครับจากทาง CryptoMine นะฮะเรามีสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้แนะนำไปแล้วนะครับ Toffee Cake ชลบุรี Shopbit นะฮะดิกดิกนะครับใครสนใจเรื่องการขุดสามารถไปพูดคุยได้นะครับบริษัทครุฑนะฮะจากเดี๋ยววันนี้เราได้พูดคุยกันด้วยกับ Developer Bitcoin จากครุฑนะฮะ Bitcoin VN จากเวียดนามBitcoin Legacy นะฮะ Geezer Fund Lunch Block Oasis Coffee สยาม BC ก็มาใครยังไม่มี Hardware Wallet ซื้อได้นะครับ Lunch Block เมื่อกี้เนี่ยเป็นบริษัททำรับทำตัวที่เก็บ seed เพราะนั้นซื้อ Hardware Wallet เสร็จปุ๊บ set up ไม่รู้จะเก็บ seed ไงไปที่ Lunch Box ตอกตัวเลขนะฮะเราให้ทุกคนดูได้ว่า seed ของเราคืออะไรไม่ใช่นะ <laughs> NFC Tech นะครับมี NFC Tag ที่สามารถเอาไปจ่ายแตะ Lightning ได้หมดทุกร้านวันนี้เลย เติมเงินเข้าไปได้ แตะจ่ายได้นะครับ มี Product มาไม่รู้มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ สามารถไปลองดูได้ที่บูธ NFC Tech นะฮะ Beer Spot ก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้เหมือนกันนะครับ มีสปอนเซอร์เบียร์ homebrew ของเรานะฮะ มี Bitmain นะ Bitmain ก็มานะครับ Bitcast True Digital Park ที่ให้สถานที่สวยๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ Media Partner ด้วยที่ช่วยกันโปรโมทงานก่อนหน้านี้นะฮะ ทั้งแบไต Bitcast Bittoon Bitcoin Addict Blockchain Review นะฮะ Cat Money Cryptonize Crypto Meetup Page I Learn a Lot นะฮะ Right Shift สยาม Blockchain The Standard ถามอีก Techsauce Trader KP Well Me Up ตะกรุดคริปโตและไทยรัฐมันนี่นะครับ ก็ได้เวลาเริ่มเนาะนะฮะขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ panel แรกของเรานะสำหรับ panel แรกเนี่ยนะฮะ we have like I'm gonna switch language now. Okay, I'm gonna switch language now. So the translator should be working. <laughs> Everybody got that translator headset, right? Okay, so I hope you'll be able to follow all the panels we have today. We have an amazing lineup of speakers. We have people from Bitcoin communities all over Asia, all over the world. We have Stefan Livera in the front seat right now. So is everybody ready for the first session? Yeah. Are they? No? Not yet? Okay, so we'll wait a few minutes. Let's give some more talks.
ใช่ พี่ว่ารู้ไหมว่าหลายคนมากเนี่ยที่เราเคยเป็นอาจารย์ลูกศิษย์กันผ่านออนไลน์ เราเคยเม้นกัน เราเคยกดไลค์กด love กันเนี่ยแต่เราไม่เคยเห็นตัวจริงกันเลยอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่พี่คิดว่าการมางานนี้เนี่ยตื่นเต้นที่สุดตั้มรู้เปล่าเนี่ยหลายคนที่มาวันนี้เขาไม่เคยเจอตัวเป็นๆเลย
Yeah.
<laughs> เพราะฉะนั้นพี่ชิคิดว่างานนี้พี่ชิก็ได้รับ feedback มาเยอะว่าดีใจที่ว่าได้มาเจอ The Bitcoiner นะครับซึ่งมันหายาก <laughs> ทำกลาง noise too many noise <laughs> ให้เรา pick up signal มาได้500 600 คนวันนี้นี่เป็นเรื่องที่ต้อง appreciate.
We have 600 people in the room right now. This is usually my online viewership when I do live shows, so I never realized how big it is. I never realized how big of a crowd it is. And it's amazing to see everyone here tonight. Not tonight, today, in person. Okay. All right, cool. So we'll be getting on to our first panel, Bitcoin Communities and Adoption in Asia.